สวัสดีครับ ผมเป้พีรยุทธ์นะครับ วันนี้เราเชิญชวนทุกท่านมารวยไปพร้อมๆกันนะครับ กับผลิตภัณฑ์พรีเมียมแบรนด์ Dr.Mas นะครับ ภายใต้นะครับการควบคุมดูแล แล้วก็ develop สูตร by Dr.Mas นะครับ ผู้เป็นแพทย์ผู้มีประสบการณ์ทางด้าน anti aging medicine นะครับ แล้วก็ยังเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพที่ม.ธุรกิจบัณฑิตครับผม แบรนด์ Dr.Mas กำลังเปิดรับตัวแทนแบบสต็อกสินค้าและไม่สต็อกสินค้า การันตีได้เลยว่าคุณจะได้รับผลประโยชน์ที่สูงสุดมากกว่าใครๆครับ เน้นการทำการตลาดแบบยั่งยืนทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ปลดล็อกทุกเงื่อนไข ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการทำธุรกิจมาไม่เคยทำไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าเรามีทีมงานที่เป็นที่ปรึกษาให้ความรู้ทั้งเรื่องราวของการทำออนไลน์ รวมถึงความรู้เกี่ยวกับ Product และผลิตภัณฑ์ครับ 5 เหตุผลทำไมคุณต้องเลือกสินค้าแบรนด์ Dr.Mas เรามีกันถึง 5D ด้วยกัน 1. สินค้าดี กำไรดี ข้อเสนอดีๆ การตลาดดีๆ และทีมงานดีๆ นี่คือ 5 เหตุผลที่ท่านจะต้องเลือกแบรนด์ Dr.Mas มาเป็นครอบครัวเดียวกับ Dr.Mas สิครับ Dr.Mas เวชสำอางระดับพรีเมียม ทุกความสวยที่คุณใฝ่ฝันจะได้ดูแลโดยคุณหมอ